สวัสดีครับ ผมนายก้องเกียรติ อนุกูลพันธ์ ห้อง 2/4 รหัส 119 วันนี้จะมาท่องคำศัพท์สมรรถภาพ 5 คำนะครับ คำที่ 1 นะครับ BURN burn แปลว่าเผาผลาญนะครับ คำที่ 2 นะครับ TONE tone แปลว่ากระชับกล้ามเนื้อนะครับ คำที่ 3 นะครับ SWEAT sweat แปลว่าเหงื่อออกนะครับ คำที่ 4 นะครับ REST rest แปลว่าพักผ่อนนะครับ คำสุดท้ายนะครับ RECOVER recover แปลว่าฟื้นตัวนะครับ ขอบคุณครับ